พาชมสวนนะครับ <coughs> พุทรากำลังปลูกครับ กิมจู นี่กล้วยนาคนะครับ <coughs> ลาบูด ละมุดมันหักไหมพี่น้องโอ้ เช็คไหนเนาะ ขยายปีนี้นะครับ ขยายวังฝนตกประมาณเดือนเดียว ในเดือนกลัวแล้วล่ะครับสองเดือน เริ่มแตกแล้ว ตัดถือ เฉียงต้นยาตัดถือ ตรงไหม โอ้ได้หลายแปรยี่สิบต้น นี่น่าจะเป็นกล้วยส้ม กล้วยหอมของเราหายหมดกล้วยนาค กล้วยนาคขยายได้หลายต้นละ นี่คือผลผลิต ชืบ สามวิ วันนี้มันพร้อมเลยสิถอกออกปีแล้วพี่น้อง น่าสิบ่ดน เชิญรอนี่ก็กล้วยนาค นั่นก็กล้วยนาคครับ นั่นก็กล้วยนาคครับ กล้วยสีม่วง นี่ครับนอสามนอแล้วสี่นอ สวยๆ ดูแล้วสบายตา อยู่แล้วร่มเย็น ทำความสะอาดมันจังหน่อยแต่งใบกันนี่ครับพวกใบเหลืองตัดออก ขยายพันธุ์ต่อ กิมจู แต่งกิ่งมันกันครับพี่น้อง สวนกล้วย